ด่วนเฮลั่นบ้านคนละครึ่งล่าสุดรัฐบาลอนุมัติให้คนที่มีบัตรคนจนเข้าร่วมโครงการได้แล้วมีลุ้นเพิ่มวงเงินเป็น สามพัน บาทอีกด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลใหม่ล่าสุดกันนะครับซึ่งก็มีข่าวออกมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มคนทั่วไปแล้วก็คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยนะครับเพราะว่าทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยนะครับว่าสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคนละครึ่งรอบใหม่นี้จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการและก็อาจจะมีการเพิ่มวงเงินถึง สามพัน บาทด้วยกันก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ข่าวดีมากปลัดคลังเผยคนละครึ่งรอบใหม่ให้สิทธิ์ผู้เสียภาษี สิบเอ็ด ล้านรายรัฐช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนทั่วไปและบัตรคนจนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าบัตรคนจนรอบนี้ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนั่นเองหลังจากหลายเฟสที่ผ่านมาคนที่มีบัตรคนจนไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแต่อย่างใดนะครับก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ ปลัดคลังเผยคนละครึ่งรอบใหม่ให้สิทธิพิเศษผู้เสียภาษี สิบเอ็ด ล้านรายรัฐช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนทั่วไปและคนที่มีบัตรคนจนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงกรณีรัฐบาลอนุทินมีแนวคิดที่จะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาปัดฝุ่นใหม่โดยใช้รูปแบบคนเสียภาษีได้รับสิทธิ์ หกสิบ สี่สิบ ส่วนประชาชนคนทั่วไปได้รับสิทธิ์ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าแนวคิดเบื้องต้นของโครงการคนละครึ่งจะแบ่งเป็นรัฐช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจ่ายด้วยตนเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบ สี่สิบ ใช้สำหรับกลุ่มผู้มีรายได้ที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งมีจำนวนประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนโดยรูปแบบนี้จะได้รับสิทธิพิเศษกว่าประชาชนทั่วไปเพราะถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในระบบเสียภาษี ส่วนประชาชนทั่วไปนะครับรวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับย้ำนะครับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นี้นะครับ โดยคลังได้กล่าวนะครับว่าจะได้รับสิทธิ์รัฐร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจ่ายด้วยตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองโดยคาดว่าหลักเกณฑ์จะคล้ายกับโครงการคนละครึ่งเดิมเพื่อให้ประชาชนคุ้นเคยและเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึง สำหรับหลักเกณฑ์นะครับก็จะคล้ายของเดิมที่สุดก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มาปรับปรุงอะไรให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นประชาชนก็คุ้นเคยกับโครงการคนละครึ่งเดิมยังไงก็เหมือนเดิมซึ่งหลักก็น่าจะเหมือนเดิมอยู่แล้วและก็ปรับบางเรื่องให้มีกิมมิคมากขึ้นนะครับอย่างเช่น หกสิบ สี่สิบ แต่อาจจะมีเรื่องใหม่ๆซึ่งยังไม่รู้โดยวันนี้จะอยู่ระหว่างการออกแบบนโยบายนี้อยู่นะครับปลัดกระทรวงการคลังกล่าวปลัดกระทรวงการคลังยังกล่าวนะครับว่าสำหรับในเรื่องของงบประมาณที่จะใช้ในโครงการดังกล่าวนั้นหากเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคมหกแปดเป็นต้นไปจะใช้เงินงบประมาณหกเก้าจากงบกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการหากโครงการมีขนาดใหญ่ที่ต้องขยายวงเงินให้ครอบคลุมมากขึ้นอาจจะต้องพิจารณาดึงงบประมาณจากงบกลางรายการอื่นมาสมทบนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสต่างๆที่ผ่านมานะครับส่วนใหญ่ก็จะให้ประชาชนทั่วไปนะครับกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งกันนะครับแล้วก็วงเงินก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนรัฐบาลก็ออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประชาชนคนทั่วไปก็จะออกเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในเฟสที่ผ่านมานะครับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าล่าสุดทางปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเผยเองนะครับว่าบัตรคนจนก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลใหม่นี้นะครับและสำหรับวงเงินที่ใช้สิทธิ์นะครับ ที่ผ่านมาก็จะได้รับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั้นหลายคนก็บอกว่าอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับก็มีข่าวนะครับว่าทางรัฐบาลก็อาจจะมีการปรับวงเงินใช้ต่อวันแล้วก็อาจจะมีการปรับวงเงินที่จ่ายให้กับประชาชนมากขึ้นเพิ่มอีกด้วยอาจจะวิ่งไปถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับโดยหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจก็ได้เปิดเผยนะครับว่าทางด้านเอกชนนะครับก็เสนอให้รัฐบาลดันโครงการคนละครึ่งแล้วก็เพิ่มวงเงินเป็น สามพัน บาทต่อคนเพื่อดันเงินสะพัดกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทนะครับ ด้านค้าปลีกนะครับเสนอสามมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศคนละครึ่งนะครับแล้วก็อีกหลายโครงการและก็แนะเพิ่มวงเงินเป็น สามพัน บาทมั่นใจเม็ดเงินสะพัดกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทนะครับ ทางด้านดร.ฉัตรชัยนะครับเลขาธิการสมาพันธ์ผู้ค้าปลีกแห่งเอเชียนะครับเปิดเผยว่ามาตรการคนละครึ่งที่รัฐบาลใหม่จะนำมาใช้นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการบริโภคภายในประเทศและพยุงเศรษฐกิจโดยรวมให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงยิ่งขึ้นในภาวะที่เศรษฐกิจยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายประการการสร้างกลไกที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนมีการใช้จ่ายจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงินทุนในระบบเศรษฐกิจและบรรเทาผลกระทบจากความอ่อนแอของกำลังซื้อที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ โดยมาตรการคนละครึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากฐานรากกระตุ้นการใช้จ่ายของกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อระดับกลางระดับล่างซึ่งมีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจถึงสถานการณ์ในปัจจุบันที่กำลังซื้อของฐานรากยังคงอ่อนแอการที่รัฐบาลเข้ามาเติมเต็มนะครับกำลังซื้อให้กับคนกลุ่มนี้จึงเป็นการสร้างโอกาสให้กับพวกเขาสามารถใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่น นอกจากนี้นะครับมาตรการคนละครึ่งยังมุ่งไปที่การสนับสนุนร้านค้ารายย่อยซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยที่ได้รับผลกระทบอย่างมากจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาการที่ผู้บริโภคหันมาใช้จ่ายผ่านมาตรการนี้จะส่งผลให้เม็ดเงินหมุนเวียนนะครับไปสู่ร้านค้าขนาดเล็กเหล่านี้โดยตรงซึ่งจะช่วยให้พวกเขามีรายได้และสามารถประคองธุรกิจไปต่อได้อย่างไรก็ตามนะครับก็ดึงงบประมาณรัฐบาลที่มีอยู่กว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทสำหรับมาตรการคนละครึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนขณะที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจในปัจจุบันยังคงต้องการแรงกระตุ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะครับจึงเห็นสมควรนะครับเพิ่มวงเงินสนับสนุนในการใช้จ่ายเป็น สามพัน บาทต่อคนนะครับเพื่อใช้จ่ายตลอดระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมหกแปดซึ่งเมื่อรวมกับเม็ดเงินจากงบประมาณรัฐที่ต้องจ่ายรวมอีก สามพัน บาทต่อคนประเมินเบื้องต้นคาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจจากการจับจ่ายใช้สอยไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอของทางภาคเอกชนที่เสนอให้รัฐบาลเพิ่มวงเงินคนละครึ่งเป็น สามพัน บาทต่อคนมากกว่ารอบที่ผ่านๆมาที่ได้แค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้แล้วนะครับก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลก็มีแนวคิดที่จะเพิ่มวงเงินในการใช้จ่ายต่อวันอีกด้วยนะครับก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นวันละสองร้อยบาทนะครับมากกว่าเดิมที่ให้จ่ายเพียงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่แล้วยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารต่อไปว่ารัฐบาลจะมีมาตรการนี้อย่างไรนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ